สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC wacth Talk นะครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับตลาดนาฬิกานะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ๊ะพูดถึงตลาดนาฬิกาบ่อยแล้วนะจะพูดอะไรกันอีกเหรอผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าทุกวันนี้เนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคนี่เปลี่ยนไปการที่พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นเพราะว่าหลังๆมานาฬิกาแบรนด์ major ต่างๆเนี่ยเขาจะมีนโยบายคล้ายๆกับสินค้าฟุ่มเฟือยซึ่งเป็นสินค้าแฟชั่นของผู้หญิงนะซึ่งใช้มานานเช่นว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นลูกค้าหรือไม่มียอดซื้อถึงระดับหนึ่งเนี่ยคุณจะไม่มีสิทธิ์ได้นาฬิกาที่เป็นที่นิยมเขายกตัวอย่างเช่นคุณอยากได้ Rolex Sport คุณอาจจะต้องซื้อนาฬิกา Rolex รุ่นอื่นๆที่ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนะเพื่อจะซื้อ Rolex Sport เพื่อนๆอาจจะบอกว่าช่วงนี้แม้แต่ Rolex รุ่นธรรมดาก็ไม่มีขายครับนี่มันเป็นชั่วคราวนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งสถานการณ์มันก็จะกลับถ้าคุณอยากจะได้ เอ พี Royal Oak คุณอาจจะต้องไปซื้อตัวอื่นก่อนนะเพื่อที่จะสะสมยอดจนกระทั่งได้ เอ พี Royal Oak พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยซึ่งมีทางเลือกมากกว่ากล่าวคือไม่จำเป็นจะต้องเล่น Major Brand นะแล้วก็พร้อมที่จะขยับไปยี่ห้ออื่นก็เริ่มขยับหรือผู้บริโภคที่ไม่อยากที่จะไปซื้อตัวอื่นเพื่อจะไปซื้อตัวหลักของ Major Brand เนี่ยก็เริ่มขยับสิ่งที่ตามมาก็คือ Independent กับ Micro Brand เนี่ยเริ่มเบิกบานพอมันเกิดสถสถานการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ยเพื่อนๆมองไปรอบๆตัวเนี่ยจะเห็นนาฬิกาไม่ว่าจะเป็น Independence ก็ตามนาฬิกา Micro Brand ก็ตามซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจริงๆตลาดมันมีส่วนทับซ้อนกันนะครับมันเกิดขึ้นมาเยอะมากพอมันเกิดขึ้นมาเยอะมากเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าแต่ละยี่ห้อเขาก็พยายามเสนอสิ่งที่เป็นจุดยืนเป็นจุดแข็งของเขาบางเจ้าก็มีเขาเรียกว่าเรื่องราวที่น่าสนใจบางเจ้าก็มีงานที่น่าสนใจบางเจ้าก็เป็นการเอ็กกับคนนู้นคนนี้เพื่อจะดึงให้ตัวสินค้าของตัวเองมีความน่าสนใจและสุดท้ายท้ายสุดมันก็กลายเป็นว่าเมื่อ micro brand กับ independence เนี่ยเข้ามาแชร์เค้กกับ Major brand นะครับก็ทำให้ตอนนี้ผู้บริโภคก็มีทางเลือกมากขึ้นแต่คำว่าทางเลือกมากขึ้นณที่นี้เนี่ยก็คือว่าต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆเป็นคนซื้อนาฬิกาเพราะรักนาฬิกาหรือซื้อเพราะลงทุนเพราะจริงๆแล้วทุกวันนี้ถ้าเราจะซื้อนาฬิกามาดูเวลาอย่างที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปเราไม่จำเป็นต้องพึ่งนาฬิกาอีกต่อไปนะสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตมือถือนาฬิกาสำหรับออกกำลังกายเนี่ยนะมันล้วนแต่บอกเวลาแล้วบอกเวลาได้เที่ยงตรงซะด้วยเพราะเขามีการ sync กับ station อยู่ตลอดเวลาดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะซื้อนาฬิกามาเพื่อบอกเวลามันอาจจะเลยช่วงนั้นมาแล้วนั้นตอนนี้ถ้าเราจะซื้อนาฬิกาอาจจะไปเหลือแค่สองทางอ่ะสามทางแล้วกันหนึ่งก็สะสม นะ สองซื้อมาเพื่อเก็งกำไรนะสามซื้อเพราะชอบนาฬิกานะฮะนั้นถ้าสะสมก็ตามนะหรือว่าซื้อเพราะชอบก็ตามเนี่ยมันจะมีส่วนที่ทับซ้อนกันอยู่คำว่าสะสมในที่นี้มันก็อยู่ที่ว่า เราสะสมในสะสมในแนวไหนเช่นผมเพื่อนๆอาจจะรู้ว่าผมสะสมนาฬิกาโอเมก้านะฮะแนวของผมคือชัดเจนคือผมไปทางโอเมก้าแต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยจะสะสมแบบว่า นาฬิกาวินเทจยี่ห้ออะไรก็ได้นาฬิกาจับเวลายี่ห้ออะไรก็ได้นาฬิกา ทูบิยองยี่ห้ออะไรก็ได้นะอันนี้ก็เป็นแนวสะสม นะครับซึ่งแนวสะสมเนี่ยมันมันก็ตามกระแสการสะสมนะตราบใดที่ยังไม่เบื่อก็ไปเรื่อยๆแต่มีกลุ่มนึงคือรักนาฬิกาซึ่งกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่นาฬิกาที่ไม่ใช่ Major brand เนี่ยเขามุ่งที่จะจับกลุ่มตลาดนี้เพราะอะไรครับ เพราะกลุ่มตลาดนี้เนี่ยเขาชอบนาฬิกาเขารักนาฬิกาเขาชอบความเป็นตัวตนของนาฬิกานั้นๆแทนที่ว่าจะซื้อตามตลาดนะพอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยนาฬิกาที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น นาฬิกา Independence นาฬิกา Micro Brand ขอให้มี Identity ที่ชัดเจน ก็สามารถ แบ่งเค้กตรงนี้ไปกินได้นะครับ นั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็น Micro Brand Independent เยอะแยะมากมายแล้วเราจะเลือกอะไรดี ผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเราซื้อเพราะเราชอบและรักนาฬิกาถ้าเราดูแล้วยี่ห้อนี้เราชอบเราซื้อเลยครับอันนั้นไม่เป็นไรตราบใดที่เงินเรา เอื้อมได้นะฮะรายได้เราถึงเราซื้อ ก็ดีอยู่แต่ถ้าตัดสินใจไม่ถูกล่ะ ผมจะบอกอย่างนี้ว่าการที่เราชอบหรือรักนาฬิกาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราต้องมีจุดยืนของเราที่ชัดเจนนะครับ แล้วเราซื้อสูงที่สุดเท่าที่ตัวเราเองไหวใช้คำว่าสูงที่สุดที่ตัวเราเองไหวหมายความว่ายังไง เช่นสมมติเป้าของเราคือ นาฬิกาตัวนี้แต่ตัวนี้เราต้องเก็บสะสมเงินสักหนึ่งปีเราจะได้ซื้อ แต่ระหว่างทางเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะเลย นะครับ micro brand ตัวนี้ก็สวย micro brand ตัวนั้นก็สวยหมื่นกว่า สองหมื่น บาทไม่แพงเลยซื้อก่อนดีไหมถ้าชอบไม่มีปัญหาซื้อไปเลยครับแต่ถ้ามีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนอย่าแวะครับก็ ไปข้างบนเลยซึ่งหลังๆมา micro brand independent brand เนี่ย เริ่มมีจุดยืนแล้วเนี่ยราคาก็เริ่มถีบตัวสูงขึ้น พอราคาเริ่มถีบตัวสูงขึ้นเนี่ยอย่าง independent บางบางแบรนด์เนี่ยนะ สามเข็มเรียบง่าย ราคาแพงกว่า Major brand ซะอีกนะเพราะว่าด้วยกำลังการผลิตที่มีน้อย นะฮะแล้วก็งานที่มีความสวยงามขัดแต่งอย่างสวยงามนะเป็นงานที่ทำยาก ก็ทำให้ว่า watchmaker หนึ่งคนเนี่ยเขาทำนาฬิกาได้เพียงไม่กี่เรือนในหนึ่งปีนั้นนาฬิกามันก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากนั้นมันอยู่ที่เราแล้วครับเราชอบอะไรก็มุ่งไปทาง micro brand กับ Independence Brand เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเข้ามาแชร์ตลาดแต่ก่อนเพื่อนๆจะเข้าไปสู่เล่นตรงจุดนั้นเพื่อนๆต้องเข้าใจจุดหนึ่งก่อนว่า Independent ก็ตาม Micro Brand ก็ตามมันเป็นตลาดณวันนี้ยังเป็นเรียกว่า niche market อยู่นะ niche market คือกตลาดสำหรับกลุ่มคนแคบๆกลุ่มหนึ่งเมื่อเราซื้อแล้วถ้าเรายังหากลุ่มคนที่ชอบเหมือนกับเราไม่ได้การที่เราจะขายต่ออาจจะยากนิดหนึ่ง นั้นจุดจุดนี้เพื่อนๆที่จะเล่น Independence ก็ตาม Micro Brand ก็ตามต้องจำเอาไว้ให้แม่นว่า ตลาดเขาจะไม่เหมือน Micro Brand ซึ่งเราอ้าปากปุ๊บ คนพร้อมจะซื้อมีเยอะแยะมากมาย Independence กับ Micro Brand ถ้าเราไม่จับกลุ่มกันให้เหนียวแน่น เราจะไม่รู้เลยว่า คนที่เขารักและชอบนาฬิกาตัวนี้แบรนด์นี้แบบเดียวกับที่เราซื้อนี้ มันอยู่ที่ไหน นั้นถ้าเราอยากจะปล่อยมันก็จะปวดหัวนิดนึง แต่หลังๆมาเนื่องจากว่าไม่ว่าจะ Facebook นะไม่ว่าจะ TikTok หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเขาเริ่มมีกลุ่มมีก้อน นั้นถ้าเรารัก Independence รัก Micro Brand เราก็ควรจะไปจับอยู่ในกลุ่มก้อนนั้น เมื่อจับอยู่ในกลุ่มก้อนนั้นปุ๊บสิ่งที่จะตามมาก็คือ เราจะรู้แล้วว่าคนที่รักและคนที่ชอบนาฬิกาแบบเดียวกับเรา เขาอยู่ที่ไหน เมื่ออยู่ที่นั่น เวลาเราเบื่อ เวลาเราอยากจะขายเพื่อจะได้เงินกระแสเงินสดกลับมา หรือเราอยากจะเปลี่ยนตัวสูงขึ้นจะเล่นนะฮะ เราต้องอาจจะขายตัวเก่าออกไป เราจะรู้ว่าเราควรจะไปที่ไหนนั้นผมบอกเพื่อนๆเลยว่า Independent กับ Micro Brand มาหลังๆมาเนี่ยดีไซน์ก็เริ่มดีนะครับ งานก็เริ่มดี ราคาแน่นอนก็มีทั้งราคาไม่แพงจนถึงราคาแพง อันนี้มันอยู่ที่รสนิยม ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆชอบตัวไหน รักชอบนาฬิกา Micro Brand ราคา Independent ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่อย่างที่ผมบอก ถ้าอนาคตมีโอกาสจะขาย มีโอกาสอยากจะเปลี่ยนมือ อยากจะสลับของเล่นต้องหากลุ่มก้อนให้ดี ถ้าเราเจอกลุ่มก้อนที่มีความรักความชอบเหมือนกับเรา นาฬิกา Microbrand นาฬิกา Independence ก็เล่นได้นะครับ ตอนขายก็อาจจะขาดทุนไม่เยอะ แต่ถ้าเราไม่เจอกลุ่มก้อน แล้วเราอยากจะเปลี่ยนจากนาฬิกา Independent เป็นกระแสเงินสด ไปขายพ่อค้า ผมบอกเลยว่าราคานั้นฟังแล้วอาจจะตะลึงก็ได้ อาจจะหายไปครึ่งนึงหรือมากกว่านั้น ก็วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ Microbrand independent ก็สำหรับ SSC wacth Talks ตอนหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันนะครับ แล้วตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ